กลับมาติดตามกันต่อนะคะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money ค่ะมั่งคั่งด้วยการวางแผนนะคะทุกวันพุธที่เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักวางแผนการเงินไทยนะคะเพื่อวางแผนการเงินให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้เคสที่ส่งเข้ามานะคะอยากเกษียณอายุนะคะก่อน 50 ปี ปัจจุบันเขาอยู่ที่ 34 ปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเขาพร้อมกันนะคะส่วนนักวางแผนการเงินที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะคุณสาธิตบวรสันติสุขนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่จากธนาคารเกียรตินาคินค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสาธิตมากนะคะแวะเวียนมาให้ความรู้แล้วก็วางแผนการเงินให้กับนักลงทุนเสมอเลยด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะถึงข้อมูลเบื้องต้นของท่านนี้ก่อนนะคะท่านนี้ค่ะอายุ
ครับยินดีครับ ครับ
34 ปีนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทมีรายได้สุทธินะคะ 35,000 บาทต่อเดือนแล้วก็มีรายได้เสริมจากการขายประกันชีวิตนะคะซึ่งเพิ่งจะได้รับรายได้ในส่วนนี้เข้ามานะคะส่วนทรัพย์สินก็มีรถยนต์นะคะมีคอนโดมิเนียม1ห้องแล้วก็มีสลากออมสิน 300,000 บาทประกันสะสมทรัพย์นะคะทุนประกัน1 ล้านบาทนะคะแล้วก็หนี้สินของเขาเนี่ยมีหนี้บัตรเครดิต 30,000 บาทนะคะแล้วก็คาดว่า 4 เดือนน่าจะสามารถปิดหนี้ตรงนี้ได้หมดและจะเลิกใช้ด้วยค่ะส่วนประสบการณ์ในการลงทุนคนนี้ยังไม่เคยมีค่ะมาดูเป้าหมายการเงินของเขาบ้างนะคะอยากจะเกษียณก่อนอายุ 50 ปีและมีเงินสดนะคะประมาณ 3 ล้านบาทแล้วก็กลับไปบ้านที่ศรีสะเกษนะคะแล้วก็ขายคอนโดมิเนียมที่มีอยู่ที่กรุงเทพมหานครณขณะนี้รวมทั้งอยากทำให้เงินงอกเงยปีละ 15-20% เป็นอย่างต่ำนะคะและมีเงินใช้เรื่อยๆไม่ต้องทำงานหนักเหมือนปัจจุบันค่ะนี่คือความต้องการของท่านนี้ทีนี้ต้องมาถามทางด้านของนักวางแผนการเงินของเรานะคะคุณสาธิตค่ะคุณสาธิตคะถ้าดูข้อมูลคนนี้ก่อนทำไมคุณสาธิตถึงเลือกมาวางแผนการเงินให้คะ
ครับ คือเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นเคสของคนหนุ่มสาวโดยทั่วๆไปเพราะยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นจากทางรัฐบาลค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกบ้างบ้านหลังแรกบ้างแล้วก็จะมีคนหนุ่มสาวหลายๆคนที่
ค่ะ ใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์แล้วก็มีสไตล์ ชีวิตแบบน้องคนนี้เลย
ค่ะ
นะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยครับผมเลยมองว่าเป็นเคสที่อยากจะมาเตือนใจหลายๆคนด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายของน้องนะครับพอดีผมมีทำสไลด์อันหนึ่งเป็นตารางค่าใช้จ่ายของทางน้องคนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราลองดูคร่าวๆก็คือว่าน้องคนนี้เนี่ย
ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเขาอยู่ที่ 35,000 บาท
ค่ะ
ถ้าตีไปทั้งปีเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 420,000 บาทเท่านั้นเองนะครับที่ใน
ค่ะ
420,000 บาทตรงนี้เขาใช้อะไรบ้าง ปรากฏว่าเขาใช้ในเรื่องของการผ่อนรถเนี่ยอยู่ที่ 83,124 บาท
ค่ะ
นี่ 83,124 บาทปุ๊บเนี่ยถ้าเราตีเป็นต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 6,900 ดูไม่เยอะแต่จริงๆแล้วมันมีค่าใช้จ่ายที่มันมาพร้อมรถอีก
อาจจะดูไม่เยอะ ค่ะ น้ำมัน ที่จอดรถ
น้ำมัน ที่จอดรถอะไรต่างๆใช่ครับมาเยอะมากผมก็เลยลองประเมินตัวเลขพวกนั้นเข้าไปให้นะครับ
ซ่อมบำรุงค่ะ อ๋อ
ซึ่งถ้าประเมินตัวเลขเข้าไปพวกนั้นเข้าไปนะครับตามตารางนี้เนี่ยเราลองรวมดูคร่าวๆ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่มากับรถนี่จะอยู่ประมาณ 70,000 บาทต่อปี
อื
ถ้า 70,000 บาทต่อปีบวกกับอีก
ม
80,000 กว่ามันใกล้โทษทีไม่ใช่ 70,000 บาทบวกกับ 80,000 70,000 บาทเทียบกับ 80,000 เนี่ย มันแทบจะพอๆกันเลยจะเท่ากันเลยเพราะจริงๆเวลาเรามามองปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราลองมาลองไล่ค่าใช้จ่ายของน้องเขาต่อเนี่ย
จะเท่ากันเลยนะคะ ค่ะ
จะพบเลยนะครับว่าน้องคนนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
อืม
รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 435,000 แต่
ต่อปีนะคะโหแต่รายได้
ต่อปีแต่มีรายอยู่ที่ 420,000 เพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มอาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องของเงินเขาส่วนหนึ่งนะครับที่อันที่2ก็คืออันนี้คือข้อที่อยากจะเตือนใจน้องๆหลายคนก็คือว่าจะผ่อนรถอะไรเนี่ย
ค่ะ อย่าลืมคิด ค่าที่เรายังไม่เห็นด้วย
ใช่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาต่อเนื่องอีกเยอะ
ค่ะ
อันที่2ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าน้องคนนี้เขาเริ่มมีการลงทุนแล้ว
ค่ะ
แต่การลงทุนของเขานี่จะลงทุนในสิ่งที่เป็นปัญหาเรื่องการออมเงินเนี่ยอยู่2จุด
คืออะไรบ้างคะ
จุดแรกเลยถ้าเรามองที่สลากออมสิน
อือฮึ
สลากออมสินนะครับเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆนะครับถ้าลงทุนที่
ค่ะ
300,000 บาทคือตอนนี้ผมตีเป็นสลากออมสินอายุ3ปีนะครับ
อือฮึ
ที่ถ้าเราลงทุนที่ 300,000 บาทเนี่ยโอกาสที่จะถูกเลขท้าย4ตัวเนี่ย
ค่ะ
มันไม่การันตี ต้อง 500,000 ถึงจะการันตีว่าถูกเลขท้าย4ตัวแน่ๆนะครับทีนี้สมมติเรามองที่
ใช่ ค่ะ
300,000 เนี่ยผมก็จะประเมินน้องเขาว่าถือว่าเป็นคนที่ไม่โชคดีแล้วกันนะโชคร้ายก็คือว่าไม่ถูกรางวัลเลย
อือฮึ
return ของเงินก้อนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1.88% เอง
ต่อปี
ต่อปี
เงินเฟ้อยังไม่ได้เลยนะคะ
ยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับที่อยากจะบอกก็คือว่าในคนวัยหนุ่มสาวซึ่งไม่มีภาระเนี่ยอย่าไม่จำเป็นต้องไปกลัวความเสี่ยงอะไรขนาดนั้นไปลงทุนอะไรที่มัน มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มากขึ้นมากกว่า
ค่ะ
นะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งที่อยากจะ ชี้ให้น้องเขาเห็นก็คือในเรื่องของประกันหมวดออมทรัพย์
ค่ะ
ประกันหมวดออมทรัพย์ตรงนี้เนี่ยน้องเขาซื้อทุนที่สูงมากๆคือ1 ล้านบาท1ล้านบาทซื้อเป็นแบบสะสมทรัพย์ด้วย
อือฮึ ค่ะ
สะสมทรัพย์ที่มีการจ่ายเบี้ยเนี่ย15 ปี
อืม
ผมก็เลยลองไปประเมินมันคร่าวๆว่า กรมธรรม์รูปแบบไหนที่มันจ่ายเบี้ย15 ปีมันจริงๆมันมีหลายรูปแบบแต่ก็ประเมินแบบสะสมทรัพย์นี่แหละก็คืออายุคุ้มครอง
ค่ะ
25ชำระเบี้ย15 ปีก็คือแบบ 25/15 นะครับ
ค่ะ
เบี้ยที่จ่ายจะอยู่ประมาณ 76,000 บาท
ต่อปี
ต่อปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องคนนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ฟิกเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้ว
คือค่าประกันชีวิต
นอกจากผ่อนรถผ่อนบ้านประกันชีวิต
อือฮึ
นะครับแล้วยังมีค่าใช้จ่ายที่ fix ตามกับตัวรถมาอีกซึ่งมันหนีไม่ได้ถ้าเกิดคุณมีรถคุณก็ต้องจ่ายพวกนี้อย่างค่าประกันอะไรต่างๆคุณต้องตามมาด้วย
ค่ะ
ลองทำคร่าวๆนะครับน้องคนนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ ที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ fix เนี่ยแทบจะดิ้นไม่ได้เนี่ยประมาณ 70% ของรายได้
อืม ค่ะไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น ไม่น้อยเลยตรงนี้น่ากังวลนะครับเพราะว่าตรงถ้าน้องเขาคนนี้เนี่ยแต่โอเคมันกลับไปไม่ได้ละก็คือถ้าเรามามองเรื่องของประกันชีวิตเนี่ยมันมีหลักไว้นิดนึงว่าเบี้ยประกันชีวิตที่เราจ่ายเนี่ยไม่ควรเกิน
อือหือ
10% ของรายได้สุทธิที่เราจ่ายได้คือรายได้สุทธิที่หลังจากหักภาษี
ค่ะ
นะครับสมมติตอนนี้เขามีรายได้อยู่ 420,000 ผมก็ประเมินภาษีอยู่ประมาณ
ค่ะ
10,000 ก็คือเขามีรายได้อยู่ประมาณสุทธิแล้วอยู่ประมาณ 400,000 ละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะซื้อประกันชีวิตที่เบี้ยเกิน 40,000 เพราะไม่งั้นเขาจะ
อืม ก็เอาไปปรับใช้ได้
มีปัญหาเรื่องตรงจุดนี้
การผ่อนชำระ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามามองนี่คือคร่าวๆในเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านของค่าใช้จ่ายของน้องไลฟ์สไตล์นะครับทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของรายได้ของน้องเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยบอกได้เลยว่าการทำงานบริษัทตอนนี้คุณหาโอกาสไปขายประกันชีวิตยาก
อืม
และอย่างหนึ่งก็คือว่าในหลายบริษัทเป็นคอนฟ lict ที่เขาไม่อนุญาตให้พนักงานไปขายประกันชีวิตเพราะฉะนั้นผมจะตีประเมินไปเลยว่ารายได้จากการขายประกันชีวิตเขาเป็นศูนย์
ค่ะ
ถือว่าคุณไม่ได้ขายดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับอันที่สองอย่างที่เรียนให้ทราบคือปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายจำเป็นมีเยอะอยู่ถึง 70% นะครับอันที่3คือน้องเขาไม่มีการวางแผนภาษีเลย
ค่ะ อือหือ
นะครับ โดยที่เรามามองต่อในเรื่องของความสามารถในการรับความเสี่ยงน้องก็เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรานี่คือคร่าวๆของน้องแล้ว ทีนี้เราก็มาดูแล้วว่าถ้าอย่างนี้เราจะช่วยเราจะแนะนำน้องคนนี้ยังไงบ้าง
เพราะว่าเป้าหมายเขาก็อยากเกษียณเร็ว50 ปี
อยากเกษียณเร็วที่อายุ 50 ผมก็ลองทำประเมินค่าใช้จ่ายทุกอย่างแบบที่น้องเขาอยากได้เลยนะครับว่าโอเคถ้าเกิดชีวิตของเขาเป็นอย่างนี้ทุกอย่างเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้าสร้างผลตอบแทนได้ 15% เป็นไปได้ครับก็คือผมลองประเมินคร่าวๆว่าสมมติอัตราเงินเฟ้อก็คือค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 5% สมมติฐานเลยเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นปีละ
ค่ะ ค่ะเป็นไปได้ไหมคะคุณสาธิต ค่ะ ตามสมมติฐานนะคะ
5% เหมือนกันนะครับเบี้ยประกันชีวิตใช้แล้วจบไปเลย
อือหือ
แล้วอย่างหนึ่งคืออย่ามีครอบครัวนะ
ค่ะสมมติว่าโสด
มองใช้คนเดียวนะสมมติว่าโสดไปจนถึงอายุ 50 เลยนะ
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรบ้าง สิ่งที่ผมทำนะครับผมก็จะมีทำ Presentation อันนี้ขึ้นมาที่เป็นรูปของรายได้รายจ่ายกราฟรายได้รายจ่าย
กราฟ ค่ะ
ตรงนี้จะเห็นนะครับว่ารายได้ของน้องเนี่ยจะสวิงขึ้นสวิงลงไปเรื่อยๆแต่ขณะที่รายจ่ายจะค่อนข้างคงที่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วไม่ใช่คงที่นะครับคือคงที่แบบขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นภาพของรายจ่ายเนี่ยจะขึ้นใน
อืมเพิ่มขึ้น
slope ที่ค่อนข้างสูงในความชันที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ในช่วง ยิ่งระยะเวลายิ่งไกลเนี่ย
อายุยิ่งเยอะ
อายุยิ่งเยอะค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะขณะที่รายรับเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งแล้วถ้าเกิดอายุ50น้องเขาหยุดปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
รายได้มันจะหายไปเลยทันทีเพราะฉะนั้นเงินสุทธิที่เหลือของน้องเนี่ยจะหดเร็วเลย
ค่ะ
นะครับทีนี้เมื่อหดเร็วปุ๊บสิ่งที่น้องต้องทำคือต้องออมเงินต้องลงทุนแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยลองทำสมมติฐานในการลงทุนมาสัก3แบบ
ค่ะ
แบบแรกคือให้ผลตอบแทน 5% 10% แล้วก็ผลตอบแทน 15% ตามกราฟที่
ค่ะ อือหือตามกราฟที่สอง
2 เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูเลยว่าอายุ 50 น้องเขาจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ปรากฏว่าที่ผลตอบแทน 5% นะครับอายุ 50 เนี่ยน้องเขาจะมีเงิน อยู่ที่ประมาณ4ล้าน 8ที่ผลตอบแทน
ค่ะ
5 แต่ที่ผลตอบแทน 10 น้องเขาจะมีเงินอยู่ที่ 7 ล้าน
อือหือ
แต่ที่ผลตอบแทน 10 15% เขาจะมีผลตอบแทนจะมีเงินอยู่ที่ประมาณ 10 เท่าที่10ผลตอบแทน 15% จะมีเงินอยู่ 10 ล้านผลตอบแทน
มีเงิน 10 ล้าน
10% จะมีเงินอยู่ 7 ล้าน
ค่ะ
ผลตอบแทน 5% จะมีเงินอยู่ 5 ล้านประมาณเข้า5
ค่ะ
ล้าน แต่ถามว่า 5 ล้านพอไหม ทำให้ดูนะครับตอนที่น้องเขาอายุ
ค่ะ
63 เงินหมดแล้ว
อืมติดลบแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นจะติดลบแล้วเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าน้องออมเงินที่เป้าหมายอยากได้ 5 ล้านตอนอายุ 50 อย่าอายุยาว
ไม่พอ อย่ายาว
<laughs> นะครับ
63เท่านั้น
63 เท่านั้นถ้าเกินกว่านั้นน้องเขามีความเสี่ยง
ค่ะ
แต่ถ้าเอา safe safe ปลอดภัยเลยเนี่ยก็ลงทุนเอาไว้ให้ได้ 15 ล้านเลยไอ้ตัว 75%
ค่ะ 15%
แต่ปัญหาประเด็นก็คือว่า ตัวเลข 15% 20% เราตั้งได้ทุกคนตั้งได้หมด
แต่จะทำได้ไหม
ทำได้เปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการผลตอบแทนสูง
ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงจะตามมาสูงด้วยเสมอ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็แนะนำน้องเขาเลยอันที่หนึ่งเลยนะครับที่ผมชอบเน้นย้ำตลอดเลยคือ ลงทุนใน RMF RTF
ค่ะ
นะครับคือไอ้เงินที่ได้จากเงินอีก 3 ปีที่เราได้จากไอ้ตัวนั้นมาตัวของสลากออมสินเงินก้อนนั้นได้มาปุ๊บคุณมาลงทุนใน RMF RTF เลย
ประหยัดภาษีด้วยลงทุนได้ด้วย
ประหยัดภาษีด้วยใช่แล้วก็กระจายพอร์ตในการลงทุนนะครับพอร์ตในการลงทุนที่ผมยึดมาตลอดเลยก็คือพอร์ตการลงทุนที่อยู่ในสไลด์
ค่ะ Asset allocation
Asset Allocation อันนั้น
ค่ะ
ในสไลด์ Asset Allocation นั้นนะครับจะเป็นพอร์ตคร่าวๆอยู่ ที่ในพอร์ตคร่าวๆตรงนี้เนี่ยนะครับในนั้นจะมีบอกในสไลด์ถัดมาเราจะมีบอกให้ว่าในแต่ละ
ค่ะ
asset class เนี่ย ควรจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุน หรือลดน้ำหนักการลงทุนยังไงบ้าง
อืม
นะครับถ้าเราเขียนคำว่า over ก็แสดงว่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนจากตัวในสไลด์ asset allocation ที่เราบอกเอาไว้
ค่ะ
แต่ถ้า neutral ก็คือลงทุนตามนั้นแหละ
อือฮึ
แต่ถ้า under ก็คือลงทุนให้น้อยกว่านั้นหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ จะเป็นตามรูปแบบนี้
อืม
ถ้าลงทุนตามอย่างนี้นี่ได้เนี่ยผลตอบแทนที่คาดน่าอยู่สักประมาณ 12%เป็นไปได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยากจะบอกน้องก็คือว่าการที่เราลงทุนตามพวกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันสำหรับตอนนี้เท่านั้นเอง สิ่งที่น้องเขาควรจะลงทุนมากๆเลยผมอยากจะแนะนำคือหาความรู้เรื่องการลงทุน เพราะว่าแน่นอนไม่มีใครมาบอกเขาอย่างนี้ได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมอยากจะแนะนำอันหนึ่ง ก็คือของทางเกียรตินาคินเรามีเขาเรียก KKIQ KKIQ ตรงนี้เนี่ยผมเองก็ไปเรียนมาเองด้วยนะคืออยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ลองไปเรียนมาด้วยเขาจะสอนตั้งแต่
ค่ะ
basic จนถึงขั้น advance เลย
ค่ะ
คือเรียนจบปุ๊บคุณสามารถไปสอบ license คุณเอานักเป็นนักวิเคราะห์ได้เลย
อืม
แล้วข้อดีก็คือว่าสอนฟรี
ค่ะ
ไม่บังคับนะครับว่าจะต้องเป็นลูกค้าเกียรตินาคินหรือไม่ไม่จำเป็นเรียนเสร็จแล้วจะเปิดพอร์ตเกียรตินาคินหรือเปล่าก็ไม่จำเป็น
แค่อยากให้ความรู้กับนักลงทุน
แค่อยากให้ความรู้แล้วผมไปเรียนเขาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าในแต่ละเรื่องที่เขาสอนเนี่ยเขาตั้งใจสอนให้จริงๆ
ค่ะ
คือเราสอนเสร็จปุ๊บเรารู้เลยว่าอ๋อเขาวิเคราะห์หุ้นนักวิเคราะห์เขามองกันตรงจุดไหนทางด้านเทคนิคเขาดูเทคนิคเขาดูกันยังไง
อื ม ค่ะ
แล้วเราเรียนเสร็จปุ๊บคือพูดง่ายๆว่าเราเรียนเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับเราได้เครื่องมือหากินแล้ว เสร็จแล้วเราก็เริ่ม ไปออกไปหาปลาเอง
ค่ะมีอาวุธติดตัวแล้ว
ดีกว่า มีอาวุธติดตัวแต่นั่นคือเป็นเรื่องการมองภาพการลงทุนแต่เราก็ต้องมองภาพตัวเราเองว่าในตัวของเราเองเนี่ยเหมาะกับอะไร
ค่ะ
เหมาะกับการลงทุนแบบไหนอันนี้แนะนำเลยนะครับไปแบงก์ไหนก็ได้หรือจริงๆมาที่ CFP ก็ได้นะครับ
สมาคมนักวางแผนการเงินไทย
สมาคมนักวางแผนการเงินมานั่งคุยกับนักวางแผนการเงินที่เขามีอยู่
ค่ะ
บอกว่าตัวตนของเราเนี่ยควรจะลงทุนอะไรยังไงบ้างเราก็จะได้ภาพสองภาพแล้วภาพหนึ่งคือตัวเรากับอีกภาพหนึ่งคือภาพตลาดว่าควรจะลงทุนอะไรเสร็จแล้วสองภาพนี้มาเชื่อมกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้แหละครับก็จะได้
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ
คนนี้ไม่เคยลงทุนนะคะแต่ว่าการลงทุนเริ่มต้นได้เสมอนะคะเพราะว่าการเรียนรู้มีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะขอแค่คุณเริ่มเท่านั้นเดินไปที่ธนาคารเกียรตินาคินก็ได้นะคะไปเรียน
ครับ ใช่ครับ
KKI Cube นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรค่ะที่มอบให้กับประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการลงทุนแบบสมบูรณ์แบบส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสาธิตบวรสันติสุขค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็วางแผนการเงินให้กับท่านนี้นะคะซึ่งต้องยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ถ้าเริ่มต้นออมเงินด้วยสัดส่วนตามการแนะนำนะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ใน
ครับ ครับ
Facebook Fanpage อีกครั้งหนึ่งด้วยขอบคุณมากค่ะคุณสาธิตสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะวางแผนการเงินกับรายการ Smart Money และสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะข้อมูลของท่าน 2 ส่วนที่จำเป็นค่ะ 1 ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแจกแจงมาให้หมดทั้งรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะเงินเหลือเก็บหรือว่าความเสี่ยงในการลงทุนที่คุณรับได้ ส่วนข้อมูลที่ 2 คือเป้าหมายทางการเงินของคุณนะคะส่งมาที่อีเมลเฟิร์นนะคะ sirathaya@set.or.th ในหัวข้อวางแผนการเงินนะคะแล้วก็ติดตามรายละเอียดการวางแผนการเงินได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Smart Money _Money Channel ค่ะส่วนทุกท่านนะคะที่ได้นำเคสมาพูดคุยกับนักวางแผนการเงินเราก็จะมีหนังสือจากสมาคมส่งไปให้ถึงที่บ้านด้วยดังนั้นรบกวนทุกท่านนะคะเขียนที่อยู่มาให้ทางอีเมลด้วยนะคะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวตามไปดูข้อมูลของท่านนี้ได้นะคะที่ Facebook Fanpage Smart Money _Money Channel ค่ะดิฉันศิรัทยาแซ่เซลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ในแต่ละเดือนคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องบริหารจัดการอยู่มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าใช้จ่ายสำหรับของกินของใช้ภายในบ้านซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ในแต่ละเดือนแต่หากคุณสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ก็จะช่วยประหยัดเงินและทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บออมมากขึ้นด้วยเทคนิคการช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาดก็คือ 1. จดรายการของสิ่งที่ต้องซื้อก่อนช้อปปิ้ง ก่อนซื้อของคุณควรจดรายการสินค้าที่ต้องการ และมุ่งตรงไปยังรายการของที่จดมาเท่านั้น อย่าหลวมตัวซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น เพียงเพราะสินค้านั้นมีโปรโมชั่นใหม่ๆ 2. คูปองส่วนลดพิเศษซูเปอร์มาร์เก็ตมักแจกคูปองส่วนลดพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการในโอกาสต่อไป เมื่อคุณได้รับคูปองต่างๆ ควรตรวจดูว่าคูปองหมดอายุเมื่อไหร่ และใช้คูปองส่วนลดนั้นในการซื้อของใช้จำเป็น เช่น ผงซักฟอก ยาสีฟัน หรือสบู่ 3. เปรียบเทียบราคาสินค้ากับปริมาณ เพื่อให้ได้สินค้าที่ต้องการในราคาที่ดีที่สุด คุณอาจจะต้องเปรียบเทียบยี่ห้อ และดูปริมาณ เพราะบางครั้งผู้ผลิตทำแพ็กเกจที่มีรูปร่างแตกต่างกันไป แพ็กเกจที่ดูใหญ่อาจมีปริมาณน้อยกว่ายี่ห้อที่มีแพ็กเกจเล็กกว่าก็ได้ 4. รู้แหล่งซื้อของถูก การรู้จักแหล่งซื้อของถูกจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้ แม้เล็กน้อยแต่หากรวมกันหลายครั้งเข้าก็เป็นเงินจำนวนมากเลยทีเดียว 5. ปลูกผักสวนครัวไว้ในบ้านบ้าง การปลูกผักสวนครัวที่ใช้เป็นประจำเช่น ผักชีกระเพราโหระพา พริกมะนาว ไว้ใช้เองบ้างจะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกทางหนึ่ง ทั้งยังเป็นกิจกรรมยามว่างที่เพลิดเพลินอีกด้วย